ประวัติศาสตร์การหายใจมีส่วนผูกพันกับปริศนาแห่งชีวิตและความตาย หลายวัฒนธรรมถือว่ามันคือบทพิสูจน์แห่งวิญญาณของมนุษย์ การหายใจไม่ใช่เรื่องที่เราคำนึงถึง จนกว่าเราจะไม่หายใจ ที่จริงมันเป็นเพียงขั้นตอนธรรมดา ร่างกายเราใช้ออกซิเจนในการผลิตความร้อนและพลังงาน ปอดจะดูดออกซิเจนในอากาศและนำไปส่งยังกระแสเลือด สำหรับจอห์น ฟิตเจอรันการได้รับออกซิเจนเพียงพอหมายถึงความแตกต่างระหว่างชัยชนะกับความพ่ายแพ้ เขาเป็นนักว่ายน้ำระดับโลกและวันนี้โปรแกรมการฝึกที่เข้มข้นหมายถึงการแข่งกับเวลา ในช่วงของการแข่งระยะทาง 15 เมตร เซลล์กล้ามเนื้อของจอห์นต้องการออกซิเจนมากกว่ายามปกติหลายเท่าตัว กล้ามเนื้อของเขาพร้อมแล้วแต่ปอดซึ่งทำงานหนักจะเป็นตัวตัดสิน ปอดคือความมหัศจรรย์ของวิวัฒนาการถูกออกแบบให้มีประสิทธิภาพสูงสุดครอบคลุมเนื้อที่ 90% ของทรวงอก ช่องอากาศนับล้านล้านช่องทำให้ปอดมีน้ำหนักเบาและคล้ายฟองน้ำ ผนังช่องเหล่านี้ถ้าคุณนำมาแผ่ออกเป็นแผ่นแบนๆมันจะยืดออกเป็น 50 เท่าของเนื้อที่ผิวหนัง หรือเท่ากับพื้นที่วงเสิร์ฟในสนามเทนนิส ขณะที่มีน้ำหนักเพียง 2 ปอนด์ครึ่ง เส้นโลหิตที่เรียงรายจะคอยซึมซับออกซิเจนจากอากาศ ว่าไงสวัสดี โดยไม่รู้ตัวทารกคนนี้ได้เริ่มกระบวนการเครื่องจักรสำหรับการหายใจที่เพียบพร้อมที่สุดให้กับร่างกาย ตลอดชีวิตเขาจะต้องสูดหายใจอีกอย่างน้อย 400 ล้านครั้ง ด้วยหลักการกลไกที่แสนจะธรรมดา เมื่อเราสูดหายใจเข้ากล้ามเนื้อระหว่างซี่โครงจะขยายซี่โครงออก กล้ามเนื้อรวบกลวยบริเวณใต้ปอดหรือกระบังลมจะเคลื่อนลงต่ำทั้งสองอาการจะช่วยขยายปอด การหายใจออกคือการปล่อยให้กล้ามเนื้อคลายตัว และอากาศจะถูกดันออกโดยอัตโนมัติ โชคร้ายที่โครงสร้างภายในที่ซับซ้อนของปอดสามารถชำรุดได้ง่าย ทุกลมหายใจอาจมีภัยซ่อนอยู่ ช่วงเวลา1 วันในเมืองใหญ่ คุณอาจหายใจเอาอนูที่สกปรกมีมลพิษเข้าไปในร่างกายจำนวนนับล้านล้านอนู การจ็อกกิ้งในเมืองที่มีมลพิษสูงอย่างลอสแอนเจลิสเท่ากับคุณสูบบุหรี่วันละซอง โชคดีที่ร่างกายของเราสร้างเกราะป้องกันขึ้น เส้นขนในจมูกจะดักละอองและอนูสิ่งสกปรกขนาดใหญ่ เหนือขึ้นไปภายในโพรงจมูกจะถูกบุด้วยเนื้อเยื่อลักษณะชุ่ม ต่อมพิเศษจะสร้างเมือกของเหลวเหนียวๆที่ใช้กักฝุ่นผง ขนเส้นเล็กๆแผ่เป็นผืนดุจพรมจะผลักดันเมือกกลับไปยังช่องคอ เมื่ออากาศหนาวขนเหล่านั้นจะลีบตัวก่อให้เกิดการเอ่อล้นของเมือกทำให้เราเกิดอาการคัดจมูกที่เคยชิน และระบบป้องกันของจมูกก็มีข้อบกพร่อง ในการแข่งขันจอห์นต้องหาย